สวัสดีครับ ก็ วันนี้เก็บ ที่เป่าลมร้อนมาได้อันหนึ่งนะครับ เป็นปลั๊กแบบ มาตรฐาน น่าจะเป็นมาตรฐาน อี ยู นะ ใช้กับบ้านเราไม่ได้ก็เลยต้องมาเปลี่ยนปลั๊กกันหน่อย คลิปนี้ก็อัดไว้ เป็นความสุข เอาไว้ดูนะครับ เวลา ดูเล่นๆละกัน ปลั๊ก อี ยู นี่ก็เป็นสามขั้วนะครับ มี neutral line แล้วก็ ground แต่เปิดเข้าไปจริงๆก็มีแค่สองขั้วเท่านั้น ขั้ว ground ก็ไม่ได้ใช้อะไร ติดหลอกไว้เฉยๆ แต่มีซ็อกเก็ต เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ซ็อกเก็ตที่เป็น เป็นแอมป์ ไอ้ ฟิว ฟิวติดไว้สามแอมป์ครับ แต่ตัวปลั๊กบอกไว้สิบหกแอมป์ ก็แกะปลั๊กออกแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นแบบปลั๊กสำหรับใช้ในเมืองไทย มาลองเสียบดูก่อนละกันว่าใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้จะได้ทิ้งไป หลังจากเสียบดูแล้วก็ใช้ได้นะครับ ต้องไปซื้อปลั๊ก ปกติสำหรับเมืองไทยมาเปลี่ยนใหม่ แต่ก็ต่อสายใหม่ก็ไม่ยาก เปลี่ยนปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ ก็มันจะมาลองเทสกันนะครับ ปลั๊กไฟก็ใช้แบบธรรมดานะ เพราะว่าเช็คกระแสดูแล้วก็กินกระแสแค่ หนึ่งแอมป์ สองแอมป์เท่านั้นเอง ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับ ปลั๊กไฟตัวละ สิบห้า บาทเท่านั้น
เวียนหัวอะไร
อ่า นี่เรามาดูตัว แค่ไดเป่าผมนะ แต่ว่าร้อน ร้อนกว่ามาก
ความดันยังสูงอยู่เลยก็ว่าเมื่อเมื่อกี้โทรไปหาหมอแล้วก็ไปมาห้าโมง
ลองเสียบเลยครับคราวนี้ เปลี่ยนปลั๊กแล้วก็สบายแล้วครับ ใช้ได้ ก็ที่เป่าลมร้อนนี่สำหรับงานช่างไฟฟ้านะครับ ก็เอาไว้เป่าพวก circuit อันนี้คือไม่ได้เป่าแบบเล็กๆสำหรับเป่าพวกโทรศัพท์นะ อันใหญ่ เอาไว้เป่าพวกท่อหดอะไรพวกเนี้ย เวลาเราแพ็คแบตเตอรี่ก็ใช้เป่าท่อหดดีเหมือนกัน
ความดันยังสูงอยู่เลยก็ว่า เมื่อเมื่อกี้โทรไปหาหมอแล้วก็ไป
ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
มาห้า
ตามไว้ดูเล่นเฉยๆนะครับ สวัสดีครับ
จุฬาการแพทย์ เสียงเลย